ครับต้องขอขอบคุณของฝากจากสวนภูริดานะครับ ทางสารคามหมดแล้วครับผม เดี๋ยวอหย่างข้างในเดี๋ยวไปเมืองกันครับ แก่แล้วครับนี้ฝรั่งนะครับหมากสีดาแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไม้ครับ ตัวนี้จะเป็นมีดครับผมก็ขอบคุณครับสำหรับของฝากจากสวนภูริดานะครับ ทางนาเชือกสารคามนะครับ